ไม่เป็นไร
มาส่งศพนี่
รู้แล้ว
บิลลี่นี่เนี่ย
บิลลี่นะมั้งเนี่ย
มาไลฟ์สดอะไรก็ถ่ายรูป
บิลลี่ก็ทำหน้าที่เลยทำบ้าทำบอเลยบิลลี่ระวังชนพระเด้อ
เดี๋ยวสายจูงขาดไป
จะเบียดใต้หลายเด้อมันโค้งมันโค้ง
ไม่ลงออแกนให้ดอกนะเนี่ยนี่เนาะ บิลลี่อะไรเนี่ย บิลลี่ ต้องตั้งไม่ลงออแกนให้ดอกเนาะ
ใช่ ไม่ลงออร์แกนหรอก
บิลลี่
สายมันตึงเลย
ไป
ต้องตามพระให้ทันตอนนี้ที่ คนไหน
เบียดจะเบียดใต้หลายเด้อโค้งมันไม่รับถนน
โค้งไม่รับโค้งเลยนะ
รู้สึกว่าแรงกับรถคันนี้
เออเนาะ ไปดีเนาะ ไปเรื่อยเรื่อยเลยตอนนี้คนขับต้องได้เบรกเอาไว้เนาะ
สมัยลงเกียร์สี่แล้ว
โอ้สมอแล้วรถมันลื่นเนาะ ตอนนี้ลงมอไผ่
ล้อติดเบรกอย่างเดียวเลย
เออ รอบหนึ่ง
รอบ
หนึ่งรอบ
ที่เรากุศลสังฆทาน
อาบน้ำ
ได้ความคิดดีนะ แม่ไว้เอากองมาก่อน
เห็นไหม
นะ ท่านรับมาแล้วมั้งพวกอยู่เลย
เออ เรา
รับแหกเลย
ได้
ไปวัดเรายังดีนะไม่ค่อย ไปบางวัดพวงมาลัยอย่างแข็ง
เออไปบางวัดยังเหงื่อแตกผ้าเลย
ว้าย
โลกก็มีหยอดน้ำมัน
เออ
ไม่บำรุงแบบนี้นะ
อย่างไหนไม่มีพร้อม
แม่
ไป
ไปบางวัดอ่ะ
นี่มีโชคนิ่ม
เอออันนี้โชคนิ่ม
นั่งไหมล่ะนอนไหมล่ะเกียวให้นอน
เนาะ โอ้ของผมพานอนหลายคนแล้ว
โอ้ย ถ้าป้าไม่คัดกูก็ตอกก่อนแล้ว
ครับถูกแล้ว
มึงยิ้ม มัวทำท่าแบบนี้
เออเสือกขาดเนาะ
มึงยิ้ม
ยังไม่รู้จักซะแล้วเนาะ
แม่ง มึงไม่รู้จักกูซะแล้ว
เออ เบาเด้อระวังตน
อย่าเบียดใต้หลายแม่ ขัวเข้าไว้ขัวเข้าไว้
นี่แหละรอบสุดท้ายแล้ว ขึ้นและรอบเนี่ย ขอกำลังผู้ชายเด้อ
นี่เลื่อนอันนี้ก็ไม่ยากหรอก
ไม่มีกำลังผู้ชายก็ นิมนต์พระท่านเองเลย
นี่เราไม่ให้ใช่นี้ใช่จ้ะ
เรียก
พระหรือ
เอาเข็นไปอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
โอ้พูดแบบ ขนาดนั้น
ไปอีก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 
อีก อีก
เอาหัวขึ้นเรือ
ได้ไหม
พอ
เอาหัวขึ้นหัวขึ้น
พอ
พอแล้วโอเค
พอเดี๋ยวเราชักออกตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยว
ดอกไม้ออกก่อนน้องเบนแม่ยกดอกไม้เร็ว
อ้าวหน่วยดอกไม้
ยกดีๆระวังหากลางด้วย